ส่วนใครที่กำลังมองหาบ้านที่ดินคอนโด ราคาพิเศษทำเลดี ต้องฟังอันนี้อย่างตั้งใจเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า BAM ค่ะ เขาจัดงานที่ชื่อว่า BAM The Final Call
อืม
มหกรรมลดราคาโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าในโอกาสครบรอบ 25 ปีของ BAM นั่นเองค่ะ เขาก็เลยคัดสรรบ้านที่ดินคอนโด และทรัพย์เพื่อการลงทุนทั่วประเทศกว่า 3,000 รายการ มาให้ลูกค้าเลือกช็อปในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ แคมเปญนี้ลูกค้าที่ซื้อทรัพย์และโอนกรรมสิทธิ์ภายใน 30 วัน คุณได้ไปเลยค่ะโปรโมชั่นโอนเร็วรับเลย ฟรีค่าโอนสูงสุด 900,000 บาทต่อรายการ แล้วก็รับ premium gift set เก๋ๆจาก BAM นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อทรัพย์และโอนกรรมสิทธิ์ภายในปีนี้ ยังจะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นโชคบ้านทาวน์เฮาส์ที่ดินเปล่าของ BAM และรถยนต์เทสลาด้วยนะคะ รวมมูลค่ากว่า 6,500,000 บาท ดูตัวอย่างกันหน่อยทรัพย์ BAM ราคาพิเศษโค้งสุดท้ายของปีที่ลดแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดู บ้านเดี่ยว หมู่บ้านเติมรัก3อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สวยมากค่ะ
เออ
ราคาตั้งขายอยู่ที่ 3,036,000 บาท ราคา Final Call 2,328,000 บาท ลดลงไปเยอะมากนะคะ
เออ
หรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ก็มีค่ะ ทาวน์เฮาส์หมู่บ้านพัทระไพรเวท 2 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ราคาตั้งขาย 2,205,000 บาท ราคา Final Call 1,890,000 บาท หรืออยากได้เป็นห้องชุดพักอาศัยก็มีนะคะ เป็น A Space Hideaway อโศกรัชดาบางกะปิกรุงเทพ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 2,547,000 บาท ราคา Final Call ลดไปแล้วเหลือ 2,183,000 บาท อาคารพาณิชย์ก็มีค่ะ หมู่บ้านเบญจพล 3 อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ราคาตั้งขาย 3,795,000 บาท ราคา Final Call คือ
อืม
2,945,000 บาท อยากได้เป็นที่ดินก็มีค่ะ ที่ดินเปล่าโครงการ The Nature Home อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ราคาตั้งขาย 1,277,000 บาท ราคา Final Call คือ 958,000 บาท ไม่ถึงล้านนะคะ
โอ้โฮ
นี่แค่ตัวอย่างมีอีกเยอะมากค่ะ ทรัพย์ของ BAM มีเยอะมากจริง ๆ งานนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนี้ ยุ่งเบอร์ไหนก็พลาดไม่ได้นะคะ
อืม
สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่ 026300700 หรือเว็บไซต์ www.bam.co.th หรือง่ายๆเลยค่ะ สแกน QR Code ที่หน้าจอนะคะ เพื่อชมทรัพย์เพิ่มเติม เงื่อนไขเป็นไปตามที่ BAM กำหนด เข้าไปดูแล้วจะตกใจ
อืม ค่ะ
ทรัพย์เขาเยอะมากบ้านที่ดินคอนโด
ใช่
แล้วเลือกทำเลได้เลย
คือถ้าเวลา BAM คัดมานะเราไว้ใจได้เลยอะสบายใจได้อะแบมคือคัดของดีของสวยมาให้จริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วนอกจากทรัพย์แล้วเนี่ย
อืม
BAM เขายังให้ที่ปรึกษาเรื่องของการเงินได้ด้วย
อา
คือจะกู้แบงค์ไหนจะทำอย่างไรได้ครบเลยนะคะ
ค่ะ นะคะ